Hello everyone สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะโอ๊ตมีข้อความสำเร็จรูปนะคะสำหรับทุกคนที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษแล้วมีปัญหาในการแนะนำตัวนะคะว่าแล้วฉันจะพูดอะไรบ้างในการแนะนำใช่ไหม มีน้องที่มาฝึกกับโอ๊ตใหม่อยู่ ก็มีปัญหาเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วผมจะพูดอะไรดีครับพี่โอ๊ตใช่ไหม มาค่ะ วันนี้โอ๊ตหาข้อความสำเร็จรูปมาให้ฝึกกันนะคะ beginner นี่ beginner นะคะ beginner beginner ก็เป็น beginner dialogue ก็เป็น dialogues dialogues introducing introducing นะคะ introducing yourself your ตรงนี้มันมี your นะคะ yourself in English English ไม่ต้องมาพร้อมกันจะง่ายนะคะ ถ้ามาพร้อมกันน้องหลายๆคนพูดยากเสียงมันออกมาเพี้ยนๆ English เพื่อทำไม่ได้ English English introducing yourself introducing yourself นะคะ In this example เขาบอกในตัวอย่างนี้นะคะ Peter and Jane Peter และ Jane are meeting are meeting นะคะ meeting are are ไม่ใช่ r นะ are meeting for the first time at a social event ก็สองคนนี้ก็เจอกันครั้งแรกนะคะ ในงานพบปะสังสรรค์ที่ใดที่หนึ่ง After greeting each other, personal questions, working with a friend or classmate, take turns practicing this dialogue using อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าข้อความพูดหาอ่านไม่ได้ ให้หาเพื่อนฝึกนะคะ เพื่อนฝึกหรือถ้าไม่มีเพื่อนก็เป็นคนเดียวก็ได้ เราคนเดียวฝึกเองอ่านเองนะคะ สมมุติติ้งต่างพี่แนะนำน้องไป ให้เราพูดภาษาไทยก่อน สังเกตว่าตอนที่เราพูดเนี่ย ความรู้สึกและอารมณ์เราเป็นยังไง ก็เอาความรู้สึกและอารมณ์ที่เราตอนพูดภาษาไทยน่ะเอามาด้วย แล้วเราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษตามคำที่ตาเราเห็น ให้ใกล้เคียงมันจะดูธรรมชาติมากขึ้นไม่เหมือนอ่านนะคะ ก็ทักทายกัน Hello Hello ถ้าจะเป็น Hello เราต้องปรับใช่ไหมทักทายว่าเอ้ย สวัสดี เฮ้ย สวัสดีครับ Hello Hi เจนก็สวัสดีค่ะ My name is Peter. My name is Peter. What's your name? My name is Jane. Nice to meet you. It's a pleasure. This is a great party. This is a great party. Yes, it is.
Where are you from? I'm from Amsterdam. Amsterdam? Are you German? เวลาถามเราก็ต้องนึกสงสัยไง เราก็ถามว่าฟิลิปปินส์เหรออัมสเตอร์ดัมเหรอ แล้วคุณเป็นคนฟิลิปปินส์ด้วยหรือเปล่าคะ หรือคุณเป็นคนเยอรมันเหรอ คุณเป็นคนเยอรมันเหรอคะทำเสียงเวลาเราพูดภาษาไทยยังไง แล้วให้สังเกตอารมณ์เรา แต่ถ้าใครแบบอารมณ์นิ่งๆ เหรอ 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 แบบนี้ก็แล้วแต่ เออ ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย อันนั้นก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ ข้อความต่อมาเขาบทสนทนาต่อเนื่องนะคะ No, I'm not German. I'm Dutch. เขาว่าอ๋อไม่ใช่เขาไม่ใช่ Oh, you're Dutch. Sorry about that. That's okay. Where are you from? I'm from London, but I'm not British. No, what are you? Well, my parents were Spanish, so I'm Spanish too. That's very interesting. คำนี้ interesting นะคะ ไม่ใช่ interesting นะ interesting โบทอ่าน terrace แต่ว่า terrace มันจะรวบๆกัน interesting interest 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 นะคะ ก็เลยฟังดูเหมือน interesting นะคะ Spain is a beautiful country. Thank you. It is a wonderful place. หลังจากนั้นในการแนะนำคนอื่นบ้างนะคะ Introducing other people. Introductions are also useful when more than two people are present. เขาบอกว่าการแนะนำเป็นสิ่งจำเป็นในกรณีที่ตรงนั้นไม่ได้มีแค่เราสองคนคือตัวเองกับคู่สนทนา แต่มีคนอื่นด้วยเราก็ต้องแนะนำให้รู้จักกันด้วยไม่งั้นเขาก็จะรู้สึกเคอะเขินเป๋อเออเลยใช่ไหม Such as a business meeting เขาก็ยกตัวอย่างนี้ว่า อย่างเช่นการประชุมพบปะกันทางธุรกิจนะคะ When you meet someone for the first time ก็เวลาเราพบกันครั้งแรก It is common to greet them by asking มันเป็นเรื่องสามัญทั่วๆไป เป็นสิ่งที่ผู้คนเขาทำกัน How do you do ก็คือทักทาย How do you do? It is also customary to respond in kind แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนเขาทำกันอีกว่า เมื่อมีคนถามเราเราก็ต้องตอบไปด้วยความนอบน้อมสุภาพนะคะ As Mary does in this example เขาก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าเหมือนในบทสนทนาที่ Mary ทำเนี่ยนะก็มีเคนพีเตอร์และแมรี่เพราะจะไม่อ่านเสียงนะคะ จะไม่อ่านชื่อ ไม่อ่านเสียง ไม่อ่านชื่อเดี๋ยวจะอ่านสนทนาข้อความไปเลยทีนี้พอต้องทำอารมณ์ก่อนสร้างอารมณ์ ตอนนี้เรามี3คนใช่ไหม เราก็ต้องทำว่าเออเราเป็น3คนเลย อ่ะเริ่มนะคะ เราก็นึกถึงลักษณะเหตุการณ์ที่เราไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเรามีเจอเพื่อนแล้วเราก็แนะนำเพื่อนเราให้เพื่อนอีกคนรู้จักอย่างนี้เราอารมณ์แบบไหนนะคะ Peter, I like you to meet Mary. How do you do? How do you do? Mary knows for เขาก็ไม่ใช่ know for works for ตรงนี้เขาให้ใส่เอาเองนะคะ เป็นทางธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นแบบ company อะไรชื่อบริษัทอย่างเงี้ยแนะนำกัน หรือถ้าไม่ใช่ก็ตามสถานภาพความเป็นจริงนะคะพูดจะเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว นึกภาษาไทยไม่ทัน <laughs> แต่จริตนึกภาษาไทยไม่ทัน <laughs> อ่ะ ต่อแล้วกัน เคนอันนี้เคนเขาก็ตอบต่อ Peter, I like you to meet Mary. อันนี้ข้างบนเขาจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนวิธีการพูดนะคะ ตรงเนี้ย ตรงที่เขาบอกว่า it's a pleasure to meet you or pleased to meet you เขาเอาตรงเนี้ยมาเปลี่ยนใช้ให้กับบทสนทนาข้างล่างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเอาใหม่ Peter, I like you to meet Mary. It's a pleasure to meet you. How do you do? เนี่ยแล้วเขาก็แนะนำ Mary works for ซึ่งข้างบนมันจะเป็น how do you do how do you do ทีนี้เขาเปลี่ยนจาก how do you do สองครั้ง คือสองคนพูดเหมือนกัน เขาก็เปลี่ยนคนหนึ่งพูดอีกแบบหนึ่ง คนหนึ่งพูด how do you do นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะะมาดูซิเขาพูดว่าไง Peter, this is Mary. How do you do? Hi, pleased to meet you. เขาก็บอก Mary works for อะไรก็ว่าไปนะคะ พอได้ไหม ทีนี้ก็เป็นคำศัพท์อ่ะพดข้ามไปนะ แล้วก็มาถึงการพูดสวัสดี ทักทายแล้วก็สวัสดีตอนที่ลานะคะอ่ะพดอ่านตรงนี้ให้ฟัง Many people begin and end conversation by saying hello and goodbye to each other มันเป็นคำอธิบายนะคะว่าการพูดตอนที่สวัสดี แล้วก็ตอนที่ลากันไป เหมือนที่พดพูดตอนแรกนะคะ Doing so is considered good manners in many parts of the English speaking world. เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกเลยนะ good manner เป็นมารยาทนะคะ มารยาทที่ดีในการที่เราจะพูดในแวดวงสังคมการสนทนานะคะ พูดสวัสดีแล้วเราก็ต้องมีการพูดสวัสดีลากลับด้วยนะ And it's also a simple way to express friendly interest in whoever you're chatting with. In this brief scenario, two people have just met. A simple greeting followed by asking about the other person is all that's needed to begin a courteous interaction. Courteous อันนี้พี่อ่านไม่ออก courteous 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 เพราะไปคิดถึงคำอื่นน่ะ อ่ะโอเค มาเริ่มบทสนทนาเราดีกว่า อ่ะ ก็มีเจนกับปีเตอร์เพิ่งรู้จักกัน แล้วเขาก็จะสนทนากันเบื้องต้นทักทายเล็กน้อย แล้วเขาก็จะมีการลากันนะคะ Hello Peter, how are you? Fine, thanks. How are you? I'm fine, thank you. พอเขาก็บอกว่าพอพูดกันเสร็จจบเรียบร้อยก็จะมีการล่ำลานะคะ คือไม่ใช่แบบพอทักทายแล้วลาเลยไม่ใช่นะเขาก็ทักทายเสร็จแล้วเขาก็จะมีการพูดคุยพูดคุยพูดคุยอะไรเสร็จปุ๊บก็จะจบด้วยการล่ำลากันนะคะ Goodbye Jane, see you tomorrow. Bye bye Peter, have a nice evening. Thanks, you too. Thanks. ต่อไป หมดแล้วหมดแค่นี้นะคะ ก็จะเป็นเขาในเว็บเขาก็จะแนะนำคำศัพท์ให้เรานะคะ ที่ใช้ในบทสนทนาเมื่อกี้นี้สำหรับใครที่ไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะพูดทักทายกันยังไงก็วันนี้ได้ดูและฟังวิดีโอของโบ๊ทแล้วก็รู้แล้วนะคะ เอาไปใช้ได้นะ ถ้ายังจำไม่ได้ฝึกใช้บ่อยๆ เดี๋ยวจะจำได้เองคล่องเองนะคะ หัดทักทายคนเยอะๆ ทักทายโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ ทักทายหมาตัวเองแมวตัวเองก็ได้นะคะ ถ้าหาเพื่อนทักทายไม่ได้นะคะ ไปนะขอบคุณมากฝึกกันทุกวันทุกวันขยันขยันนะคะ เวลามีมากมีน้อยก็ฝึกไปตามที่มีนะคะ สวัสดีค่ะ